น้ำชา
หอมชาตามด้วยคั่วกบครับพี่น้อง ใส่พริกไปครับ
โอ้ครับ
อืม
ช่วงนี้ตะพีขาดแคลน
ที่หักครับ
ตะพีหักหมดแล้วครับ
เฮ้ยหอมเลยคุณเนาะ
อืม
หอมเตะจมูกเลย
อืม
ยาเนี่ยของ ดองไม่แก่ตัดมันก็ขึ้นมา
นี่ไง
อืม
ไก่หูเรา
ผมไม่แก่แล้วผม
คั่วกบคั่วกบ สูตรโบราณครับแห้งๆแห้งๆ โอ้โห เห็นกระทะ
ครับ
อ่ะ ผักบัวปูลูกโดดด้วย เออตะเลิด นี่เอายุบยุบกันยกออกเลย
<coughs> ไม่ต้องชิม
ของแท้
ของแท้ครับ
หอมกะเพรามาแล้ว อืม อืม อ้าวชิม ไม่ต้องให้มันสุกมากหรอกกะเพราได้แล้ว ยังไง
จืดนิดนึง
งั้นก็ว่าอยู่น้ำปลาใส่นิดเดียว
ผมเกี่ยว
เอ๊กเอ๊กเอ๊ก พอ
อ่าเจ็บ นี่ขนาดว่าพริกมีเยอะนะนี่
ยังไง
เออ
กะเพรามันเผ็ดไง
กะเพราเนี่ยมันร้อน เสียง
โอเค เทเลย ของแท้ครับของแท้ อืม
น้ำชา
หอมชาตามด้วยคั่วกบครับพี่น้อง อ่ะคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
เสร็จแล้วด้วยครับ รออยู่
อ่านไลน์ด้วยบอกแก
ลงลง
ด้วยนะ
อืม
อ่ะจวด
อืม
หอมกะเพรามาแล้ว อืม อืม อ้าว